Nu Skin คือธุรกิจชั้นนำระดับโลก มีมูลค่ายอดขายมากกว่าพันล้านเหรียญต่อปีนะครับ แบรนด์แกร่งที่ขายความแตกต่าง พร้อมให้ทุกคนสามารถเป็น partner ได้ Nu Skin ได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1996 ซึ่งเป็นจุดแข็งหนึ่งของธุรกิจนี้นะครับ นอกจากนี้ยังได้รับการจัดอันดับโดย Forbes ให้เป็น 1 ใน 100 บริษัทที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในปี 2010 และได้รับการจัดอันดับโดย Fortune 1000 ให้เป็น 1 ใน 10 บริษัท ด้านสินค้าดูแลผิว และสินค้าในครัวเรือนที่ใหญ่ที่สุดในปี 2021 บริษัท Nu Skin มีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นบริษัทชั้นนำของโลก ด้านนวัตกรรมความงามและสุขภาพครับ ในปี 2022 Nu Skin จึงลงทุนมหาศาลกว่า 500 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อจับมือกับ 3 พันธมิตรยักษ์ใหญ่ของโลก ในด้านเทคโนโลยีและระบบคลาวด์อย่าง Infosys Amazon Web Service และ Tencent ครับ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเครื่องมือดิจิทัลและแพลตฟอร์มออนไลน์ รวมถึงระบบ AI ก่อให้เกิดแอปพลิเคชันสุดล้ำอย่าง Nu Skin Stella ที่สนับสนุนผู้ทำธุรกิจทั่วโลกครับ และ Nu Skin Vera แอปพลิเคชันอัจฉริยะที่ใช้ AI ประมวลผลเพื่อให้เข้าถึงความต้องการของลูกค้าในหลายฟังก์ชัน แถมยังเชื่อมต่อกับ Beauty Gadget แบบ IoT และที่สำคัญที่สุดครับ แพลตฟอร์มทั้งหมดนี้เชื่อมโยงข้อมูลกันทั่วโลก จึงทำให้ Nu Skin เป็นธุรกิจที่ทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีระบบสั่งซื้อสินค้า และจัดส่งสินค้าแบบที่คุณไม่ต้องสต็อก และแพ็คส่งเองเลยครับ ที่สำคัญคุณสามารถขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ ที่ Nu Skin ดำเนินกิจการในเกือบ 50 ประเทศได้อีกด้วย สกินลงทุนกว่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อสร้างศูนย์วิจัย และพัฒนานวัตกรรมขนาดใหญ่ของตัวเองถึง 2 แห่งใน 2 ซีกโลกครับ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและเซี่ยงไฮ้ที่เพียบพร้อมด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย พร้อมเหล่านักวิทยาศาสตร์ประจำกว่า 75 ท่าน และอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของ Nu Skin ครับ คือการลงทุนกว่า 11.7 ล้านเหรียญสหรัฐ จนได้ครอบครองเทคโนโลยีเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวที่ชื่อว่า ageLOC ที่ศึกษาลึกถึงการแสดงออกของยีน ผ่านอุปกรณ์ยีนชิปอัจฉริยะ จนทำให้ในปัจจุบัน Nu Skin สะสมและครอบครองคลังข้อมูลมากกว่า 333 ล้านการแสดงออกของยีนในมนุษย์นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตรงเข้าจัดการถึงต้นเหตุที่ลึกที่สุดของความเสื่อมชราครับ และนี่ทำให้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ ageLOC มีมูลค่ารวมทั่วโลกมากกว่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปัจจุบัน นอกจากนี้ครับ Nu Skin ยังครอบครองนวัตกรรมเครื่องตรวจวัดระดับแคโรทีนอยด์ใต้ผิวหนัง ซึ่งเป็นตัวแทนสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายผ่านฝ่ามือครับ โดยไม่ต้องเจาะเลือด โดยนวัตกรรมนี้มีชื่อว่า Biophotonic Scanner ที่พัฒนามาจากทฤษฎีที่ได้รับรางวัลโนเบล ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับได้ตรวจวัดผู้คนไปแล้วมากกว่า 25 ล้านครั้งทั่วโลกครับ Nu Skin ยังโดดเด่นล้ำสมัย ด้วยการเป็นแบรนด์ beauty gadget ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก หลายปีซ้อนตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมานะครับ Nu Skin ยังตอบโจทย์ในด้านสุขภาพ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีมาตรฐานสูงในด้านการวิจัย ตลอดจนการผลิตที่เข้มงวด เรียกว่ามาตรฐาน 6S ควบคุมตั้งแต่การคัดเลือกสารสำคัญ ไปจนถึงการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ไม่พอครับ ยังต้องตรวจสอบความปลอดภัย และนำไปศึกษาทางคลินิก เพื่อวัดประสิทธิภาพในผู้ใช้จริง จึงไม่น่าแปลกใจครับว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของนูสกินหลายรายการ ได้อยู่ในตำราอ้างอิงทางวิชาการ PDR เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลกใช้เป็นตำราอ้างอิงอีกด้วยครับ ด้วยแผนปันผลตอบแทนที่ยืดหยุ่นของ Nu Skin ที่ชื่อว่า Velocity คุณกำหนดอนาคตและไลฟ์สไตล์การสร้างรายได้ได้ด้วยตัวเอง โดยเริ่มตั้งแต่การแบ่งปันผลิตภัณฑ์ให้กับผู้คน และรับโบนัสแบ่งปัน ในทุกๆผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีมูลค่า 5-10%และเมื่อคุณเริ่มสร้างฐานลูกค้าจนมียอดขายได้อย่างต่อเนื่อง คุณก็มีโอกาสรับโบนัสการสร้าง ซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่ 5-40% เพิ่มขึ้นไปอีก และเมื่อคุณเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง และพร้อมสร้างทีมงาน คุณก็มีโอกาสรับโบนัสผู้นำมูลค่า 5%ใน 6 ระดับของทีมงานทั้งหมดเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ซึ่งโบนัสส่วนนี้ถือว่าเป็นรายได้แบบผ่อนแรงให้กับคุณได้อย่างแท้จริง และที่สำคัญคือทริปท่องเที่ยวสุด VIP ในทุกปี เพื่อสนับสนุนคุณสู่ความสำเร็จ และเติมเต็มไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการ และนี่คือทั้งหมดของธุรกิจระดับโลกที่ชื่อว่า Nu Skin ไม่จำกัดวุฒิ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอาชีพ ไม่ต้องมีหน้าร้าน และไม่ต้องมีความเสี่ยง ไม่ว่าใครก็คว้าโอกาสระดับโลกที่มาพร้อมกับความยืดหยุ่นนี้ได้ใน Nu Skin